สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน พบกันกับช่องงมงาย Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ทำนายฝันวันนี้
ฝันเห็นกระเป๋า คำทำนายโดยรวม กระเป๋าแทนทรัพย์สิน ความลับ หรือสิ่งที่มีค่าทางใจ สิ่งที่คุณเก็บรักษาอย่างดี เป็นสัญญาณถึงความมั่นคง และความพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ การงาน คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่มีความสำคัญ หรือได้เก็บรักษาความลับขององค์กร ต้องระวังอย่าทำสิ่งที่ผิดพลาด การเงิน มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือของขวัญมีค่า ระวังอย่าทำของหาย เพราะจะเป็นการเสียทรัพย์ ความรัก คนโสดจะได้พบรักที่ลึกซึ้งและจริงใจ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ต้องอาศัยความซื่อสัตย์และแบ่งปันสิ่งที่มีร่วม
เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝัน มีมานานมากแล้วในสังคมไทย ดังปรากฏในวรรณคดีหลายๆ เรื่องที่มักจะมีโหราจารย์มาทำนายความฝันของกษัตริย์หรือตัวละครสำคัญ ทั้งยังมักมีผลสำคัญให้เกิดสิ่งที่ตามมาจากการทำนายฝันนั้นด้วยไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิด ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยการไม่เอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปด้วยนะคะ